เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะสิไปเฮือนครูสำอางเนาะพี่น้องหรือว่าไปใส่บาตร
เวรมณีสิกขาปะทังส
ถ้าพวกท่านทั้งหลายตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าพวกท่านทั้งหลายก็ได้ขึ้นเสวยสุขแล้วก็ขอให้ขึ้นเสวยสุขยิ่งๆขึ้นไปผู้ใดบริจาคก็ขอเพิ่งปรมือเด้อ ขัว500,000 กีบ
สำอางเพิ่นยังจักไปทางใดบุคือสิแม่นไปเฮ็ดเวียก สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะสิไปเฮือนครูสำอางเนาะพี่น้องหรือว่าไปใส่บาตรเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเฮ็ดบุญเฮือนเนาะแล้วก็อันน่ะทิพย์บ่ได้ไปเมื่อวานนี้เพราะว่าอันน่ะคาเวียกอยู่เฮือนเนาะฉะนั้นก็เลยแบบในตอนนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะแล้วก็สิไปใส่บาตรเนาะ <laughs> นี่มีแต่คันเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปซื้อขนมแล้วก็ไปใส่บาตรเนาะพี่น้องฉะนั้นก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง คัจฉามินังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮากะมาฮอด <laughs> เฮือนสำอางแล้วเนาะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มักตรงนี้กัน
ตติยัมปิพุท ธังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคามานังปริปุณณั
สาธุอามาพันเต
ง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
สา ธุ อิมานิ ย่อขันเข่าเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธมินาโถ พุทธพาน ขอกุศลผลทาน ที่พวกขน่อยทั้งหลาย ได้เอาเข่าใส่บาตร หยาดน้ำส่งเพล คำจังหัน ในวันนี้ จงได้ไปคำไปสู่ พ่อแม่ ปู่ย่าตานาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปวงญาติพี่น้องทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ทุกหมู่เหล่า มีเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้ มาเสี่ยงสาธุการ ยินดีน้อมหับ ยังพุทธบุญผลทาน ที่พวกลูกหลานอายเอื้อยน้อง มิตรสหาย ได้อุทิศให้ ในวันนี้ ขอจงเป็น สุคติ เป็นทิปิมันแมน อันแดนสวรรค์ ที่จะไป ในเบื้องหน้านั้นเทินสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา ลงไปใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต มิสังฆังอายุวัตนัง
เตสิวิตังยาวนิพพานัง
สรณังคัจฉามิทุติยมปิพุท
ธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยมปิสัง
อายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยมปิสังฆังอายุวัตนังเต
สิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
ตัตยามปิพุท
ธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
ตติยามปิธัม
มังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา
มิตติยามปิสัง
ฆังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
ติปิโสภะคะ
วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณสัมปันโนสุขโตโลกา ตโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวติตาโพวิ
ญโยเว
เตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
กสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน
โนภะคะ
วะโตสาวกสังโฆจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนนยโยปาหุนนยโยทักขินยโยอัญสลิกลานิโยอนุตตรังปุญญา
เก
ตังโลกัสสา
ติพหุงสหัสสา
ติ สามารินิ
มรินิมิตาสาวุทันตังคริเม
สาอุทันตังคริเมขลังอุติตโคลสเสนามานังทานาทิธรรม
ข ลังโอติตะโค ลังทานาทิธรรมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเต
วิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะ ภวตุเตสยมังคลานิมาลาติเลกมปิโย
สยมังคลานิมาลาติเล กมปิโย
ปาราติงโค
โค ลัม
ลัมป
ยะทาวาริวาปุราปริปุเรติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเบตนังอุปกปติ นังญาติน้ำเด้ออิมินาปุญญกเมนาอุปัสยคุณุตตลาจาริโยปะกาลจมาตาปิตา
ยะกามินาอุปัสสยกุณุต ลาจริโยปะกาลาจะมาตาปิตาจะยะตากาปิยมะมังสุริโยจันทิมาลาสากุณวันตานาลาปิจัม
ตันติมาลาสกุณาวันตานาลาปิจาพมมามาลาเจ
จะอินตาจะจตุโลก
อินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตา
ปาลาจะ ตายโมมิตามนุสตาจนิปยโสกปตา
ปตา ปตาจานิสุขาหุตุสัพเพปิปามิโนเอตาวตาจาเม
วันตุสัพเพปิปะเมโนเอตาวตาจะเมสัมปตังบุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันต
สัมป สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพุเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพมนุสสาสัพเพเทวาสัพเพปริญญายาสัพเพวินิปติกา สามเปเปตาอาเวราหุนตุอัปยาปชะหุตุอานิกาหุตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสุขีสุขีอิทังเมญาตินังหุตุสุขิตา โหตุญาตาโย
ทุติยมปี อิมังทิภวลังสมาธิยามิตาติยมปี อิมังทิภวลังสมาธิ
คำลี
นี่เนาะทุกคนตอนนี้กะพิธีเสร็จเป็น่เทียมห้อยแล้วเนาะ
อยู ปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่ทั้ง
แล้วกะตอนนี้กะ กินข้าวสิกินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็กลับเนาะพี่น้อง
วัดท่าให้นครปากเซ่ เนาะ แขวงจำปาสัก
นี่
แต่ว่า สิไปฮดนี่แม่นอยู่เมือง
ยาทานใหญ่สุนทรสรันโท
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คืออาหารอยู่เฮือนบนเพิ่น
คณะกรรมการบริหารงานอพส
อันนี้อ่ะนะก้อยปลาเนาะ อันนี้ก้อยปลา
เมืองชนบุรีแขวงจับแขวงสะหวันนะเขต
มีลาบซีน อันนี้มีลาบมักจ้องเนาะทุกคน
นับถือหักแพงเจริญพรถึงศรัทธาญาติโยมเฮาเมิดทุกคนทุกทาน
แล้วก็อันนี้มีแกง น่าจะแม่นแกงบอนหรือแกงอหย่างก็ซานบ่
จากนี้ไป อาตมาเองขอความสงบนำศรัทธาญาติโยม
มีข้าวปุ้นแล้วก็มียำสลัด
ประมาณ จัก5 นาทีเนาะ ก็ได้แจ้งศรัทธาญาติโยมของเฮาพูดได้ละเอียดก็ถือว่า
อันนี้ได้แล้ว มีแล้ว
วันที่2ทางในสิเป็นหดสงฆ์บ่หรือว่า แนวใดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าทางนอกนี่เพิ่นสิเสริมฉลองต่างแต่ว่าทางในนี่แล้วเนาะก็สิบ่ได้มาอีกเด้จนเฒ่างานแล้วยังสิมาใหม่เนาะ เมื่อแต่นี้ไปก็สิเริ่มเก็บงานเลย
จักป๋องเลยจ้ะ ป๋อง อาหารหลายขนาดทุกคน <laughs> กินสองคนเนาะ นี่มีอย่างนี้เอามาใหม่ไก่เนาะ มุกปลาบ่หรือมุกไก่ มุกปลา <laughs> สลัดข้าวปุ้นเนาะขนมจีนแล้วก็มีแกงนะทุกคนมีลาบ ก้อยปลา มีกะลาบมีกะลาบมักจอง มีจามซีแล้วก็มีอันขนมจีน ตอนนี้นะทุกคนตอนนี้เขาก็กินแบบบ่รอสายนะทุกคนหิวข้าว สำอางเพิ่นยังจักไปทางใดบุคือสิแม่นไปเฮ็ดเวียก มันไม่ถูกเลยทุกคน ที่มันมากินแบบว่า ขนมจีน ส่วน กระต่ายยังกินอย่างน้ำกินยังไง กินยำสลัด กินยำสลัด แซ่บทุกคน อันนี้ลาบมักจอกเนาะ แซ่บ อันนี้อหย่างขัวศีลเนาะ มันจะอันแซ่บๆทุกคน วันนี้ลองอันนาก่อยปลา เขากินทีหลังนะนี่อันนี้ก่อยปลา ลาบซี้นมานี่แต่ว่าที่บ่ค่อยมักลาบซี้นเด้ทุกคน นี่ลาบซี้น ขมหน่อยหนึ่ง ขมเพียเนาะ ลองยำสลัดเบิ่งมัน ยำสลัดต้องมีหมักแตงนะทุกคน นี่ แซ่บขนาด แต่จังได้กันยังมากินขนมจีนเนาะ ลืมอีกอย่างลืมซิมันนี่ อันนี้แม่น หมกป่าเนาะ ยัง อันนี้หมกป่าทุกคน แซ่บเนาะอันนี้ก็แซ่บ แต่ม่วนอยากคิวนางมัน แล้วก็เดี๋ยวลองซิม แกงอิหยังวะ น่าจะแม่น แกงไก่ใส่หวายบ่หรือแม่นหยัง นี่กินแล้วเมื่อกี้มันอยากขมๆเนาะจักแม่นหยังหวายติบ่นี่ ขมอะลิ ไม่หยังวะ หวายบ่หวายคือหน่อใหญ่แท้บ่แม่นติ ขมขนาด นี่ขม ขมแห้งเลย ได้ กินอันนั้นพุ่นมันจังขมไก่บ่ขม
อุ้ยน้ำมันก็ยังคม
ขมหวะ ซานบ่ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็กำลังสิกลับบ้านเนาะเพราะว่า
ประเด็นทาแล้ว
สตันท่าอยู่เนาะพอดีหมู่ทิพย์แต่ปากเซมาบ้านแล้วมื้อนี้เพิ่นสิกลับเนาะแล้วก็เลยว่าสิไปส่งเพิ่นอยู่หลัก 35เนาะก็เลยต้องฟ้าวกลับเนาะพี่น้องก็
ออกแล้วก็ไปเลยแล้วได้เนาะ เออ ออกจากนี้ ออกไปซื่อๆดอกพวกที่เอาเขาบ่เว้าเด้
สำหรับคลิปนี้ก็สิ
พวกบ่เอานี่เว้าก่อน
จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
พวกซีเอาก็คือซีได้เอาก็บ่แห้ง